ป้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่เด้อครับผมเนาะ น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกพี่น้องเอ้ยนะครับสว่างสวายอยู่พี่น้องครับกลางค่ำกลางคืน ก็คือกลางเว้นพี่น้องเอ้ยนะครับพี่เบิ่งเอาครับพี่น้องครับเพิ่นว่าแม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าไทยไพ่ผ้าวันนี้เปิดตลอดครับโอ้พี่น้องเอ้ยนะครับผู้ กลางค่ำกลางคืนก็คือกลางเว้นพี่น้องครับเดินทางเมืองไทยครับผมตอนนี้ ผมอยู่ต่างจังหวัดครับพี่น้องครับสิครับกทมครับผมพี่น้องครับปูสุดยอดครับผมพี่ กลางค่ำกลางคืนก็เห็นถนนพี่น้อง ทุกคนเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ สว่างสวัยพี่ครับฟังนี่ครับพี่น้อง ทุกมนุษย์ถามแล้วว่าหนทางสะดวกนะครับพี่น้องครับสว่างสวัยนะครับผมเนาะแต่บามาเบิงฟังไทยนี่ครับผมนี่ เปิดถนนกลางค่ำกลางคืนพี่น้องอู้ครับผมพี่ น้ำไหลไปสว่างหนทางสะดวกพี่น้อง ไฟฟ้าเพิ่นเปิดนะครับตลอดตลอดพี่น้องปิดเองพร้อมครับผม โอ้นะครับพี่น้องครับนี่โมเมนแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าไฟนี่มีตลอดสุดสายครับผมพี่น้องครับโอ้โหนะครับผมสุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับพี่น้องครับผมสวัสดีเด้อครับพี่น้องครับ EP นี้นะครับผมกำลังเดินทางกลับนะครับ กรุงเทพมหานครทุกคนนะครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับผมขออวยเมืองไทยนะเด้อพี่น้องครับเห็นแบบนี้นะครับผมอดใจบ่ไหวเนาะ คือถนนเมืองไทยนะครับเวลากลางค่ำกลางคืนพี่น้องนะครับการเดินทางบ้านเพิ่นนะครับผมหรือว่าเมืองไทยนี่อู้ยยอมรับไปดีครับ สว่างไสวนะครับเนาะ คือถนนหนทางนะครับให้สว่างไสวแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ ยอมรับนะครับว่า สิ่งนี้แหละครับที่ผมอดส้มอะไรพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าอยากมาขออวยพี่น้องนะครับผมนี่แหละ นะครับถึงว่าเป็นหยังนะครับพี่น้องเนาะยูทูบเบอร์ลาวคือว่าย่องเมืองไทยนะครับย่องอะไรย่องนี่ก็ย้อนว่านี่แหละครับผมพี่น้อง เรื่องของนะครับความพัฒนานะครับหรือว่า เรื่องของถนนหนทางนะครับพี่น้อง เวลากลางค่ำกลางคืนนี่โอ้โหทุกคนเนาะขับรถสบายแห้งครับพี่น้อง นี่ครับเส้นจราจรนะครับผมทุกคน เนี่ยเส้นผ่านจราจรเนาะเป็นการ ขับรถให้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยอันนี้พี่น้องในคือทางด่วนของจริงครับผมเนี่ย ทุกคน โอส้มมาไว้พี่น้องครับกลางค่ำกลางคืนกะโอ้ยคือกลางเว้นนะครับถนนหนทาง นี่ครับผมเนาะ มนุษย์ธรรมนะครับผมเขาบ่เคยเห็นพี่น้องครับกลางคืนนะครับผมก็เลยอยากพามาเบิงทุกคนเนาะคนบ้านผมเขาบ่เคยเห็นนะครับถนนเมืองไทยพี่น้อง กลางค่ำกลางคืนสิเป็นยังไงทุกคนเบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้ยนะครับ บ่ต่างจากกลางเว้นพี่น้องครับเนาะไฟสว่างไสว นี่แหละครับลุงมนุษย์ธรรมเราอาจสิบ่เคยเห็นพี่น้อง เพราะว่าอยู่แต่ในถ้ำในโกนทุกคน เนาะบ่เห็นว่าเมืองไทยนี่เป็นจังไดทุกคน เบิ่งนำกันพี่น้องนะครับนี่เห็นบ่ครับ ไฟสว่างไสวเนาะ อันนี้ผมขอบอกจากใจนะครับพี่น้องว่าผมยกโป้ให้เลยครับ เพราะว่าผมนี่ครับรถอยู่ลาวนี่แบบ มืดพี่น้องนะอันนี้คือ สิ่งที่แบบเห็นมาเมืองไทยนี่เขาพัฒนากันดีๆครับทุกคนเนาะการใส่ใจของเรื่องถนนนะครับทุกคน เนี่ยถนนหนทางคือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขออวยเมืองไทยเด้อพี่น้องครับเนาะเห็นสิ่งที่แบบ น่าอวยน่าชื่นชมพี่น้องนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณโอ้นะพี่น้องก็ประมาณตี 1ตี 2นะครับทุกคนแต่ว่า คือนะครับเดินทางกลับพี่น้องเพราะว่า ไอ้มาแล้วก็ต้องกลับทุกคน คือไม่ได้พักเนาะอันนี้เรามาแล้วก็กลับเลยนะครับทุกคน นี่พี่น้องเอ๋ยนะครับเมื่อนี้ขออวยเด้อครับพี่น้องเอ๋ยนะครับเป็นบอ สว่างไสวของจริงครับทุกคน นี่ครับนี่ สว่างไสวครับโอ้โหนะครับผมนี่ครับ คุณพี่น้องเอ๋ย นี่ทุกคนเห็นบอ กลางค่ำกลางคืนนี่นะครับ น้องสว่างไสวครับทุกคนไฟแบบสุดสายตานะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เมืองไทยคือผมย่องแล้วก็ชื่นชมย้อนว่าเพิ่นจัดหรือว่า มีหลายๆอย่างนะครับ ที่ผมเนาะคนลาวเนี่ยเห็นแล้วแบบผมรู้สึกว่ามันแปลกตาแปลกใจนะครับสิ่งที่ผมอยากให้เบิ่งนะครับ เรามาถามเล่าอาจสิเคยเห็นนะครับผมแต่มุมมองของลาวนะครับเนาะแต่ว่าผมอยากให้เบิ่งว่ามุมมองของประเทศไทยนะครับ นี่คนไทยเพิ่นบ่เคยโอ้อวดนะครับพี่น้องนี่เพิ่นสร้างถนนกลางค่ำกลางคืนมันก็สร้างนะครับเนาะมองอะไรที่มัน เป็นแบบคือง่ายๆถนนเมืองไทยเนี่ย นะครับ ถนนที่แบบว่ามันมีนิดหน่อยนะครับผมทุกคนแต่ว่าเพิ่นก็สร้างนะครับสร้างใหม่เลยดื้อใหม่เลยครับทุกคน นี่นะครับ คือถนนนี่แบบว่าเก่าไม่ได้นะครับเนาะ เส้นจราจรแบบเนี้ยเหมือนแบบ มันจะมีแบบไม่ค่อยชัดเจนอย่างเนี้ยเขาก็สร้างใหม่นะครับผมพี่น้อง นี่ทุกคน นี่ครับพี่น้องเนาะสว่างไสวนะครับ นี่ครับผม ขับรถง่ายครับพี่น้อง ขับรถง่ายเลยบอกเลยว่า ไฟเพิ่นไต่สุดทางพี่น้องครับ สุดทางอีดีนะครับเนาะเส้นจราจรกับซัดแจ๋วทุกคนเดินทางสะดวกสบาย นี่พี่น้องเอ้ยครับ เนี่ยเอาจริงคือ อยู่เมืองไทยนะครับขับรถนี่นอนสบายเลยทุกคน อาจจะมีแบบเป็นคลื่นอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันโมเมนแบบกระลุกกระลุนนะครับทุกคนเป็นทางที่แบบว่า เนียบพี่น้องนอกจากก็จะเป็นทางที่เพิ่นปลุกให้ตื่นพี่น้องเป็นทาง ป้องกันให้คน ไม่หลับในนะครับทุกคนเป็นทางแก้ง่วงเนาะมันจะมีนะครับทางที่เขาทำเพื่อ ให้คน ขับรถนะครับแก้ง่วงทุกคนจะมีทางแก้ง่วงแต่คือถ้าเป็นเรื่องของ ถนนที่เป็นบ่อเป็นหลุมเป็นดุกเป็นดุนเหมือนมนุษย์ถ้ำบ้านนะครับว่าเขตต่างจังหวัดนี่ ถนนสิเป็นหลุมเป็นบ่อเพิ่นว่าไปเบิ่งแหน่เพิ่นว่าจะไปถ่ายหลายกรุงเทพว่าซั่น ถ่ายแน่เขตต่างจังหวัดครับพี่น้องผมมาจาก ตอนนี้มาจากชลบุรีมาจากพัทยาทุกคนเนาะ เนี่ยมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับทุกคน เนี่ยครับถนนหนทางพี่น้อง สิ่งที่อยากถ่ายทอดให้เห็นนะครับเวลากลางค่ำกลางคืนเมืองไทยเพิ่น เดินทางกันจังไดทุกคนเนาะ นี่ครับนี่แหละประมาณนี้นะครับพี่น้องประเทศไทยนะครับ บอกเลยว่าสว่างไสวนะครับทุกคน อันนี้โมเมนต์มายองโมเมนต์มาชื่นชมพี่น้องนะครับ นี่ครับขอยองในจังมือแล้วครับพี่น้องนะครับมันเป็นตะยองนะครับถึงยองมันเป็นตะอวยตะอวยตะอวยนะครับพี่น้องเนาะ ถามว่ามันเป็นตะอวยผมก็บ่อวยแล้วครับพี่น้องนะพอชื่นชมนะครับแต่ว่ามันเห็นแบบนี้แล้วอดบ่ได้พี่น้อง อดแบบอยากมีคือเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องเอาง่ายๆคืออยากมีเนาะถ้าว่าบ้านเฮามีแบบนี้ก็ โอ้ก็ดีทุกคนถือว่าดีหลาย อดชื่นชมบ่ได้ครับที่เห็นเส้นทางหรือว่าการ จราจรเมืองไทยครับนี่พี่น้องเห็นบ่ ไฟนะครับสว่างไสวนะครับบางบอนมันอาจจะมีขางหนึ่งแต่ว่านี่ครับเวลา อาจจะเป็น บางเขตนะครับมันจะมีสองทางนี่ครับพี่น้องเห็นบ่สองไฟครู่นะครับคู่ขนานเลยครับทุกคนนี่เนี่ยเขตเนี่ยโอ้โหพี่น้องครับ คู่ขนานนะครับเนาะ เนี่ยเขตนี้คือแบบ จัดหนักนะครับทุกคนคู่ขนานไฟแบบสว่างไสว แต่ข้างเดียวเนี่ยก็ยังสว่างนะครับพี่น้องข้างเดียวยังสว่างแต่อันนี้คือคู่ขนานทุกคนเบิ่งเอาครับ ไฟคู่ขนานพี่น้อง ทุกคนเลยทุกคนเลยเบิ่งเอาเด้อครับเนาะ ลุงมนุษย์ถามเรามาถามนะครับว่าถนนเมืองไทยเขตต่างจังหวัดนะครับเป็นจังไดเพิ่นวะ นี่แหละครับ เป็นจังซี่แล้วครับผมพี่น้องเอ๋ยเป็นจังซี่เป็นจังซี่ครับกลางคืนกลางค่ำก็คือกลางเว้นนะครับทุกคน กลางคืนก็คือกลางเว้นพี่น้อง กลางคืนก็เหมือนกลางวันนะครับทุกคนเนาะการเดินทางถือว่ายอมรับเลยครับว่าเมืองไทยเขา ดีดีพี่น้องดีดีไม่แปลกนะที่ คนขับรถกลางค่ำกลางคืนเมืองไทยเนาะแบบว่าขับสะดวกสบายเพราะว่าเนี่ยครับการจราจรทุกคน คือกลางคืนนี่ขับรถสนุกมากนะครับรถก็ไม่เยอะทุกคนเลย นี่พี่น้อง รถกระบะหลายเลยครับ แบบรถกระบะหลายแล้วครับพี่น้องเนาะเพราะว่าส่องกลาง คืนแล้วครับผมทุกคน นี่พี่น้องเอ๋ยนะครับสว่างไสวของจริง นี่ครับ นี่ครับผมพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยนะครับสุดยอดสุดยอด ผมแบบ เข้าใจเลยครับว่าแบบเนาะถ้าว่าอะไรแบบนี้คือประเทศไทยนะครับบ้านผมเคยเป็นคนมักเดินทางครับพี่น้องเวลาผมไปเขตต่างจังหวัดหรือว่าไปแบบ ไปเที่ยวนะครับพี่น้องน้ำตกนั่นเชียนะเวลากลับมามันค่ำโอ้พี่น้องเดินทางลำบาก นี่ครับพี่น้องถนนนี่ครับเพิ่นสร้างถนนกลางค่ำกลางคืนพี่น้องโอ้สุดยอดครับ เนี่ยสร้างถนนกันแบบนี้ทุกคน สร้างบ่หยุดบ่หย่อนดีๆพี่น้องเอ้ยเมืองไทยสร้างกลางค่ำกลางคืนกับ บ่หยุดพี่น้องครับบ่หยุดบ่หย่อนสร้างได้สร้างดีทุกคนเลย ปรับปรุงพี่น้อง ปรับปรุงครับผม โอ้นะครับทุกคน นี่ทุกคนเลย ไฟสว่างไสวครับพี่น้องครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ เนี่ยครับเห็นบ่ เส้นไม่ไหมครับพี่น้องครับ เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นเกิดมาเห็นนะครับพี่น้องเนาะถนนที่แบบ อาจจะมีนะครับบางบอนที่แบบ เดี๋ยวเพิ่นมาปรับปรุงแน่นอนนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ต้องเหมือนหายากนะครับถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อแบบว่า เป็นกระลุกกระลุนนะครับทุกคน บอกเลยว่าหายากหายากพี่น้องอยู่เมืองไทยเนาะ หายากอีดีครับ ที่เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างลุงมนุษย์ธรรมละวานะครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่ามา เห็นหลายอย่างพี่น้องปกติก็อยู่แต่กรุงเทพนะครับ เมื่อนี้พามาต่างจังหวัดพี่น้องนี่ครับนี่ ถนนต่างจังหวัดแน่นอนเพราะว่าบ่มีตึกบ่มีอาคารสูงๆพี่น้องเนาะ นี่คือต่างจังหวัดของจริงครับทุกคนว้าเส้นพี่น้องเบิ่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 ง มันเป็นลายอย่างนี้อ้ายก็มา ลายงามแท้ครับ มันมีความหมายป่ะครับ
มีครับเวลารถวิ่งเยอะๆเนี่ยคือเขาไม่ให้จอดไม่งั้นคนจะมักง่ายจอดเนาะ
โอ้ครับผม
เขาก็เลยถ้าตารางนี้คือห้ามจอด
นี่ครับพี่น้อง ครับ ห้ามจอดโอ้ทุกคน
ห้ามจอดทับ
สุดยอดสุดยอดครับคือห้ามจอดนะครับผมเนาะ เส้นจราจรนะครับหลายๆอย่างก็มีความหมาย นี่พี่น้องครับ โอ้เมื่อกี้แบบ พี่น้อง เห็นว่าเมืองไทยครับไฟสว่างไสวเนาะครับเป็นทางหลวงนะครับทุกคน นี่เราออกมาครับเขต ทางในซอกซอยนะครับทุกคนครับ
นี่มาจุดพักรถ
นี่พี่น้องครับ โอเคครับทุกคนครับเนาะ วันนี้ก็พามาเบิ่งครับพี่น้องครับเมืองไทยเป็นอย่างเพิ่นคือ รวยนะครับพี่น้องครับเนาะโมเมนแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนี่ครับแต่ว่านี่สุดสายพี่น้องนะครับผมพามาเบิ่งครับเนาะกลางค่ำกลางคืนเมืองไทยเฮ็ดแบบไหนนะครับเดินทางแบบไหนพี่น้องเห็นบ่ กลางคืนก็คือกลางเว้นครับเนาะเมืองไทยแบบเดินทางแบบโอ้โหนะครับสว่างไสวนะครับทุกคน อันนี้คือถนนเมืองไทยนะครับพี่น้อง นะครับก็จะพามาดูครับผมพี่น้องครับ เห็นมนุษย์ทำแล้วมักว่าวนะครับพี่น้องเนาะว่าถนนต่างจังหวัดเมืองไทยนี่สิเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมหลายๆอย่างนั่นแหละก็เรียกว่านี่ครับนี่คือประเทศไทยครับพี่น้องนะครับผมเนาะนี่สว่างไสวของจริงครับไฟเพิ่นเปิดนะครับตลอดสายนะครับผมสุดสุดสุดเลยนะครับพี่น้อง ถนนนะครับฮอดกทมไปแล้วครับผมโอ้โหครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับผมขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับโอ้โหพี่น้องเห็นบ่ สว่างไสวอีนี้ครับอู้สุดยอดสุดยอดครับ นี่แหละของแท้ครับบ่เบา บ่มู่บ่อวดครับพี่น้องครับนี่อู้ครับสุดยอดครับโมเมนแบตเตอรี่นี่ครับผมโมเมนแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับพี่น้องแต่บาเพิ่นเปิดบ่หยุดบ่หย่อนครับผมพี่น้อง โอเคครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับสวัสดีครับ